ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานะลี ชาแนล วันนี้มานะลี ชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนนะครับเนาะก็จะเป็นไม้ ด้านหลังนี่ครับผม ต้นไม้ คลองน้ำธรรมชาตินะครับเนาะตอนนี้น้ำเหลือหน่อยแล้วครับผมน้ำเหลือหน่อยตัวเดี๋ยวจังไดจะมาลองตกปลาครับผมสภาพไม้น้ำเหลือหน่อยๆครับผม ก็น่าจะยังพอมีโตนะครับเนาะเดี๋ยวจังไดจะมาลอง ตกปลาเบิ่งนะครับเนาะว่ามันสิหมานว่าหมานครับผมนะครับนักล่า ถ่านแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวเด็กก็มาติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่ามันจะมานว่ามันครับผม สำหรับเบ็ดกับอุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้นะครับนะ ผมจัดเฮ็ดเป็นสองชุดครับผม สองชุดชุดนี้ก็จะเป็น ชุดของไดว่าทัทุลาร้อยแปดจุดหนึ่งนะครับเนาะ ใช้ พี อี หนึ่งจุดห้าครับผม เหยื่อที่ใส่คือมื้อนี้ก็จะเป็น กบตุ่มครับผมจะต้องตีเป็นกบตุ่ม แล้วก็อีกชุดหนึ่งผมใส่เป็นนอนอย่างนะครับเนาะ คือว่า ปลาบินครับผม ปลาบินใส่กับชุดโอคุมาครับผม คันอีโวนะครับเนาะสายพี่หนึ่งจุดหากันครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่ามันจะมันประมาณครับผมนะครับ ภาพหมายนะครับทางเดินลงก็จะ น้ำแห้งนะครับผมสำหรับคลองนี่ก็เคยมาตกปลาแล้วนะครับนะ แล้วตอนนี้น้ำลงแห้งหลายแล้วครับผม เดี๋ยวเข้ามาอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ ครับผมเดี๋ยวจะลองใส่เป็นกบใหม่ลองมานะครับนะ กบสายครับผม กัด กัดอุ้ยบ่อยู่ครับผม กัดวัดบ่อยู่ โอ้ยตายตายครับ วัดบ่อยู่ครับผม อายา บ่เต็มปากครับผมกัดแบบ ตะคอกับคมเลยครับผม เอาไหมครับผม อาจจะยังมีสิทธิ์เอานะ มาแล้วครับผมโอ้อยู่แล้ว มาแล้วอือหือ อือ มาแล้วครับผม อือแต้มแรกของเรา กว่าจะหากันเจอครับผม อือ ใส่งามเลยครับผม วืดขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว ใส่งามเลยครับผมใส่ปลาช่อน ใส่นี่น่าจะอยู่ใส่โลนะครับนะ ครับผมแต่ก็ถือว่าปลาก็ยังผอมอยู่ครับผมเพราะว่า น้ำเหลือหน่อยนะครับนะ ครับผมเดี๋ยวผม จะป่าถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับนะ โอเค ยังถือว่ายังได้เต็มครับผมสุดยอด ครับผมกินกบใหม่นะครับนะ กบใส่ ครับผม กบสาย สายสวยๆ นะครับผมใส่ปลา ใส่งามเลยครับผมน่าจะมีไส้โลนะครับนะ ครับผมเดี๋ยวผมปลดปลาเดี๋ยวผมก็จะ เก็บไปถ่ายรูปกันนะครับนะอย่างใดก็จะมารอรับชมผลงานกันต่อครับผม ครับผมใส่ปลานะครับนะ น่าจะอยู่ใส่เกือบโลครับผมหรือว่าจะโลก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักกันเบิ่งนะครับนะนี่ครับผมใส่ปลาสุดยอด สุดยอดครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักปลาเบิ่งนะครับนะ เปิดเครื่อง นี่ครับผม เบิ่งน้ำหนักปลากันครับผมตัวนี้น่าจะแปดเก้าขีดบ่ถึงโลก็น่าจะเกือบถึงครับผม ก็ถือว่าใส่งามอยู่นะครับนะ นี่เลยครับผม อืมโลหนึ่งพอดีครับผมหนึ่งจุดเจ็ด โลก็อีกเจ็ดสิบห้าครับผม หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าครับผม ใส่งามนะครับนะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมก็จะ ปล่อยป่าลงไปคือเก่านะครับนะครับผมนี่ครับผม โอเคสุดยอด นะครับ โอ้มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม โอ้โหใส่งามเลยครับ อือหือแต้มที่สองของวัน กบใส่สี โอเค สุดยอดครับผม แต้มที่สองของเรา น่าจะใส่โลอัพครับผม ไล่โลอัพแน่นอนเต็มปากเต็มคำกบใส่ ครับผม นี่ครับผมเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ สุดยอด อุ้ย ใจเย็นลูกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นลูก อืมปากฉีกปากฉีก นี่ครับผมใส่ปลาใส่โลอัพแน่นอนครับผม ครับผมเดี๋ยวผมปลดปลาเดี๋ยวผมถ่ายรูปเดี๋ยวผมก็จะปล่อยน้องลงไปเขานะครับนะ ครับผมโอเคสวัสดีครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักเบิ้งนะครับนะครับผม นี่ครับผม ชั่งน้ำหนักให้ดู น่าจะโลหนึ่งโลสองได้นะครับตัวนี้ ชิบ นะครับผม โลสองหนึ่งจุดสองหกห้าครับผมโลสองใส่งามๆเลยครับผม ใส่สวยๆนะครับผม ใส่สวยๆโอ้ยสุดยอดครับ ครับผม สำหรับตัวปลาช่อนนะครับนะ ใส่งามๆนะครับผมหนึ่งจุดสองหกห้าครับผม เจียกขี้ดินมาหลายครับผม แล้วผมก็จะปล่อยน้องลงไปก่อนนะครับนะ สุดยอดครับ อืม กัดบ่อยู่ครับผม เสียดาย เอาเบ็ดถู น่าเสียดายครับผม ครับผม แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับนะ ฟ้ามืดครึ้มแล้วครับผม ถ้าก็มื้อนี้ก็ สรุปได้ผลงานมาสองตัวนะครับเนาะปลาช่อนไส้โลครับผม ทั้งสองตัวเลยครับแต่ว่า ก็ยังมีป่าอยู่นะครับเนาะยังมีป่าขึ้นจิบเรื่อยๆครับผมแต่ได้เวลากลับบ้านกลับไปทำธุระต่อครับผม ถ้ามีโอกาสขนาดจะมาตกปลาเบิ่งใหม่นะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับนะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับ วันนี้มานะลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ